เพชรนราราชานนท์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา2 อาทิตย์กว่ารู้แต่เพิ่งมาแทนครับ
อืม อ๋อวันไฟต์นี้มาแทน
ครับ
อ๋อที่แรกเราก็คือซ้อมอยู่แล้ว
ครับ
แล้วไฟต์นี้รู้ตัวกี่วันที่มาแทน
รู้ตัวเมื่อวันอาทิตย์ครับ
อ๋อเมื่อวันอาทิตย์ผมก็ซ้อม
รู้ปั๊บล้มหนักเลยครับ
อืมแล้วจริงๆเรามีรายการก่อนไหม
มี ปลายเดือน
ปลายเดือนนี้
ปลายเดือน
ที่แล้ว
ปลายเดือนนี้ครับ
ปลายเดือนนี้ใช่ป่ะจริงๆมีปลายเดือนนี้แล้วเขาเลยเลื่อนมาให้ไวเลย แล้วแต่เราก็ซ้อม คือรอรายการเราอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมแล้วอย่างไฟต์นี้เรามาเจอกับ เพชรพอไอพรนารายณ์นี่เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
อ๋อไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วเราตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
20ครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่
164
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
59
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือนอกในได้หมดครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับพรนารายณ์เรารู้ไหมเขาเป็นมวยสไตล์อะไร
มวยซ้าย
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ต้องไปดูบนเวทีครับ
ก็ค่อยๆไปเรื่อยนะเพราะว่าเรามาแทนด้วย
ครับ
คือเลยศึกษาได้น้อยอ่ะเพราะว่ารู้ตัวเพิ่งเมื่อวันอาทิตย์
ครับ
ใช่ไหมแล้วเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ ที่ต่อยมาเลย หลักร้อยถึงปะ
เยอะ <laughs> ใช่ไหมนะครับ
ก็ หลักร้อยถึงไหมหรือว่าประมาณเหลือเกือบ
เออสองสองนะครับ
อ๋อ200ได้เนาะแล้วเราไฟต์ล่าสุดนี้เราได้ต่อยไปบ้างยัง ตั้งแต่เปิดโควิดมา
กลับโควิดกลับมาต่อยครั้งนะครับ
ครั้งหนึ่งไฟต์นั้นต่อยเจอใครวันนั้น
คีพยัคฆ์คีรีครับ
เป็นไง
แพ้คะแนน
อ๋อแพ้คะแนนเขาวันนั้นเวทเท่าไหร่
118
แล้ววันนี้
118
อ๋อก็
อ๋อ119ครับ
น้ำหนักมีปัญหาไหม
ไม่มีครับ
เมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงบ้าง
มาเกินปอนด์จุดสองครับ
ก็สบายๆเนาะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สงขลาครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากแฟนมวยชาวสงขลาช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนเนาะถึงจะมาแทนแต่ก็เต็มที่
ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชาย